สวัสดีนะครับ FC และเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมมานะครับทำการ DIY นะครับให้ FC และเพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับท่านที่เป็นสายแคมป์นะครับรถกระบะนะครับที่ไม่มีเงินที่จะไปซื้อเต็นท์ กับแพงๆราคา 3-4 หมื่นติดคนหลังคานะครับผมก็ มาทำการ DIY ให้ได้ชมกันนะครับโดยการอันนี้รถผมเป็นกระบะ4ประตูนะครับนะ4ประตูผมก็คิดออกว่าเอ้ยน่าจะทำยังไงที่จะไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับเป็นสายแคมป์ที่จะไปจอดนอนได้ทุกที่นะครับนะ ขอให้มีน้ำอาบน้ำก็ไม่ยากนะครับเราก็ใส่ แกลลอนไปนะครับแกลลอนไปนะอาจจะยากตรงที่เข้าห้องน้ำห้องท่าแค่นั้นแหละนะครับก็หาที่เอานะครับวิธีการผมก็ซื้อไม้อัดมา1แผ่นนะครับ1แผ่น ก็เลือกเอาไปที่เป็นไม้อัดจริงนะครับไม้อัดจริงหนาประมาณสัก อันนี้กี่มิลไม่รู้5มิล6มิลอยู่ประมาณนี้นะครับอย่าไปใช้ หนามากเดี๋ยวมันหนักนะครับเอาพอประมาณเอาเป็นไม้อัดจริงนะครับนะ ออกมาก็มาเลื่อยนะครับ เลื่อยออกวัดให้พอดีนะครับวัดให้พอดีผมใช้พอดีกับ ท้ายนะครับนะ สำหรับถ้าเป็นรถแคปนะครับรถแคปก็น่าจะเป็น คันหนึ่งน่าจะพอดีนะผมว่าถ้าเป็นรถแคปนะครับหรือว่าอาจจะเหลือนิดหน่อยท่านจะได้ตัดนิดหนึ่งนะครับนะครับมาก็เราก็ มาใส่นะครับเลื่อยนะครับพอดีกับฝากระบะนะครับเลื่อย แล้วก็ใส่บรรพับนะครับบรรพับสำหรับพับเก็บนะครับ พับเก็บได้นะครับนะตรงมุมก็เลื่อยให้ออกพอดีมุมนะครับนะ เวลานั้นเรากางเราจะได้กางเต็นท์บนนี้นะครับได้กางเต็นท์บนนี้ได้นะครับนอนบนรถเลยนะครับไม่ต้องไปนอนตามพื้นนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีน็อตเราอาจจะ เวลา กางเราอาจจะถอดน็อตนี้ออกแล้วก็ใส่น็อตนี้ยึดเข้าไปเจาะรูนะครับ ให้มันแน่นนะครับ สำหรับไม้อัดที่เหลือเนี่ยนะครับสำหรับที่เป็นรถ4ประตูท่านก็อาจจะเอามาดัดแปลงนะครับทำเป็นโต๊ะ วางท้ายกระบะนะวางเป็นโต๊ะนะครับพับ นะโต๊ะพับนะครับ เพื่อจะไปนั่ง ดื่มกาแฟตรงไหนก็ได้นะครับนี่วิธีการคิดนะครับแล้วก็ ทาสีให้เรียบร้อยนะครับทาชแลกทาอะไรแล้วแต่ทำนะครับนะ เหล็กนะครับผมซื้อมาเหล็กเส้นหนึ่งนะ ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ นี่อาจจะเหลือก็จะมาทำอย่างอื่นได้ทำโต๊ะทำขาโต๊ะเล็กๆนะครับได้นะครับ สำหรับ รถท่านที่มี roll bar นะครับมี roll bar แบบนี้นะครับ ก็ดัดแปลงนิดนึงนะครับนี่ มันจะมีหูน็อตยึดสำหรับที่เป็น ปกติมันจะเป็น เหล็กหลังคาอยู่ตรงนี้นะยึดแต่ผมดัดแปลงใหม่นะครับเพื่อ เอาจะได้เอาไอ้ ผ้า นะครับ มา มุงนะครับนะมุงนะครับผ้าใบมามุง กันหมอกกันฝนอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ก็คลุมลงไปข้างล่างนู่นนะครับแล้วคลุมมานี่ เราก็จะมีเสาไฟชีตอยู่2ต้นนะครับ ตรงนี้นะดึงไปนะครับ ตัวนี้ก็กางเต็นท์ได้สำหรับนอนได้ประมาณ2คนได้นะครับ เลือกเต็นท์ ที่มัน สามารถเปิดด้านหน้าเข้าไปได้นะครับนะ ก็ จะทำให้สะดวกสบายเวลาท่านไปจอดที่ไหนก็ได้ที่ตรงวิวสวยๆอะไรก็ได้ ไม่ต้องไป เสียเวลาไปวิ่งหารีสอร์ทนะครับนะสะดวกมากนี่ก็ พับได้ นะครับออกมานะครับพับนะครับที่กลางก็ ผ้าใบนะครับ ไฟชีต เนี่ยท่านก็เลือกเอาแบบไหนนะครับเนี่ยผ้าใบไฟชีต ผมสั่งมา ก็ แล้วแต่เอาใหญ่ก็ได้จะได้คุมหมดนะครับ เวลาฝนตกจะไม่เปียกนะครับนะ นี่ผม สั่งมาตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาทำบนรถนะสำหรับเดินทาง กับบิ๊กไบค์รุ่นนะครับนะ เราก็ กางขึ้นกลางเลยครับนะ นี่นะครับ ไปครับ ครับ ให้มันคลุม ลงไปข้างล่างเวลาฝนตกน้ำจะไม่ได้ไหลเข้าในรถนะครับนี่เห็นไหม มันจะคลุมไปข้างล่างเลยนะครับ น้ำจะไหลลงในร่องนี้นะครับ ครับ สำหรับสายแคมป์ที่ งบมีไม่เยอะไม่อยากไปซื้อเต็นท์ที่มันเป็นแพงๆ ที่ 3-4 หมื่นกลางบนรถนะครับอันนั้นนะ ก็ นี่นะครับวิธีการก็จะเป็นแบบนี้ ได้แล้วก็ นี่ก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับ ครับก็ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะ สำหรับ เสาไฟชีตก็อันนี้แค่สาธิตให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะไม่อยู่ในสถานที่จริงนะครับ สถานที่จริงกับเสาไฟชีตก็จะมี2ต้น แล้วก็ดึงลงไปข้างล่างนะโดยที่เราไม่ต้องไปนอนกับพื้นนะครับนอนบนรถเลยนะครับนะหาสถานที่จอดแล้วแต่จะไปจอดนอนตรงไหนก็ได้ นะครับนะ ห้องน้ำห้องท่าก็เลือกเอาจะเข้าตามปั๊มตามอะไรแล้วแต่คนอิสระนะครับนะ ท่านจะติด น้ำติดท่าไปสัก 2-3 แกลลอนนะครับนะ ตรงไหนอาบตรงไหนก็ได้จะติดปัญหาตรงที่เข้าห้องน้ำนั่นแหละก็เลือกหาดูเอานะครับ เวลา นี้นะครับ สังเกตได้ว่า ด้านหลังเนี่ย มันจะลงไปข้างล่างเวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ซึมเข้าไม่เข้ามาข้างในตัวนี้ก็เลือกเอานะครับปลายชีตก็เลือกเอา อันใหญ่ๆหน่อยให้มันคุมลงมาข้างล่างนี่ก็ได้นะครับไปหาเลือกเอาอันนี้ผมแค่มาเอาทำสาธิตให้ดูนะครับว่าอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่หน่อยนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้มันคุมลงมาข้างล่างนะครับนะ คุมมานี่นะครับ เพื่อป้องกัน ฝนนะครับ ถ้าไปเจอฝนนะครับหนักๆก็จะไม่เปียกนะครับหรือว่าช่วงที่เจอหมอกเจออะไรก็สบาย เวลาเก็บก็ง่ายๆนะครับ เก็บปุ๊บปั๊บตัวนี้ก็พับได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงสีนะครับ ลงสีสีดำนะ สีกันน้ำนะครับ เต็นท์ก็เลือกเต็นท์ที่ เหมาะสมนะครับ แล้วเก็บก็พับนะครับเก็บเลยนะครับ อุปกรณ์อะไรก็อยู่บนนี้นะครับ อาจจะ ตอนที่ไปจะขนลงบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องไปหาเลือก ที่นอนตามพื้นนะครับ แล้วก็เลือกนอนได้เลย นะครับไฟชีตอาจจะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นผืนใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้แค่3เมตรคูณ2เมตร อาจจะเป็น4คูณ6เมตร มันก็จะคุมหมดนะครับ คุมลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ ไปไหนก็สะดวกสบายนะครับนะ โดยที่เราไม่มีงบเยอะนะครับ ที่จะไปซื้อเต็นท์ที่ ราคาเป็นแพงที่เต็นท์ติดหลังรถ30,000 40,000นะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับนะ สะดวกสบายสำหรับคนที่ชอบเดินทางนะครับนะ ก็มา สาธิต DIY ให้ท่าน ไหนที่อยากจะมีแนวคิด อยากจะทำแบบประหยัดนะครับ ก็ซื้อไม้อัดมาซื้อเหล็กมาแค่นี้นะครับ ประโยชน์ของ roll bar นะครับนะ ผมก็ติดเท่ๆแต่จริงๆแล้วก็เนี่ยประโยชน์ก็ สามารถใช้ นะครับ ในการ กาง flysheet ได้เหมือนกันนะครับนะ เนี่ยตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ มุมนะครับ เนี่ย นั่งดูวิวนะครับบนเขาอะไรนั่งกาแฟติด เตาแก๊สไปก็เนี่ยนั่ง กาแฟชงกาแฟสบายๆนะครับนะ อยากไปไหนก็ไปต่อเลย เก็บง่ายๆนะครับ โยนปั้มขึ้นถังขึ้นหลัง กระบะก็ไปต่อเลยนะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบ แนวทางนี้ก็ลองไปทำดูแบบประหยัดนี่ผมงบแค่พันกว่าบาทพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาทเดี๋ยวจะทาสีลงสี นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ